หนุ่มใหญ่วิ่งหนีเอาตัวรอดหลังวัยรุ่นตีกันคิดว่าคู่อริ ถูกทำร้ายจนเจ็บตำรวจพบปลอกกระสุนจำนวน2ปลอกในที่เกิดเหตุ เวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทใกล้เคียงกับหน้าโรงเรียนบ้านเทอรือจ้างตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งได้ประสานตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันทีโดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดร่วมกันสนับสนุนในที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบชาวบ้านจำนวนมากกำลังมุงดูเหตุการณ์ พื้นถนนพบปลอกกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรจำนวน 2 ปลอกตกอยู่ตำรวจสายตรวจได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนการยกพวกวัยรุ่นที่ก่อเหตุแยกย้ายหลบหนีไปแล้ว ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 400 เมตรพบผู้บาดเจ็บเป็นชายวัยกลางคนนั่งอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อปู่คุ้ม ศักดิ์สิทธิ์หลังโรงเรียนพันเรือจ้างในสภาพเหนื่อยหอบหลังจากวิ่งหนีกลุ่มผู้ก่อเหตุและมีบาดแผลถลอกตามร่างกายเจ้าที่กู้ภัยจึงได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดเบื้องต้นผู้บาดเจ็บบอกว่าตนเองได้ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงที่เกิดเหตุและบอกให้กลุ่มวัยรุ่นแยกย้ายกันไปไม่นานก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่อีกกลุ่มหนึ่งขับรถมาที่เกิดเหตุก่อนที่ จะเข้ามาเกิดการตะลุมบอนกันขึ้นตนเองพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาได้อย่างไรก็ตามตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้นำปลอก กระสุนจำนวน2ปลอกมอบให้กับตำรวจสายสืบสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเพื่อเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อีกแล้วเมรุวัดสวนในแตกมีรอยยุบหลังเผาขยะติดเชื้อโควิด -19 จากสาธารณสุขตราดสัปเหร่อบอกต้องใช้ไฟและเชื้อเพลิงจำนวนมาก และเผาเป็นเวลานานทำให้เกิดความร้อนเตาเผาผนังและคานเสียหายและยุบต้องรื้อซ่อมคาดว่าใช้งบประมาณกว่าล้านบาทวอนส่วนราชการและชาวตราดช่วยเหลือ ที่วัดสนในตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดพระครูใบดีกาวิทยาวิทโยเจ้าวาดวัดและกรรมการวัดพร้อมนายธรรมนูญงามเกตสัปเหร่อวัดพาสื่อมวลชนจังหวัดตราดไปดูที่บริเวณเมรุของวัด เพื่อไปทำการตรวจสอบเมรุที่ชำรุดที่มีรอยร้าวรอบตัวเมรุหลังจากที่วัดสนในนำขยะติดเชื้อโควิด -19 ของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามมากำจัดด้วยการเผาและเกิดชำรุดขึ้น พระครูใบดีกาวิทยาเดินไปพร้อมกับกรรมการวัดและสัปเหร่อที่เมรุชี้ให้เห็นร่องรอยบริเวณ รอบเตาเผาพบรอยแตกร้าวทั้งรอบตัวเตาเผาและข่ายรับหลังคาซึ่งมี3ผนังด้านขวาและด้านซ้ายถูกความร้อนเผาจนไหม้เกรียมและมีรอยร้าวเกิดทั่วไป และคานภายในหัก ซึ่งไม่สามารถทำการใช้งานได้ต่อไปเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายและพังลงมา พระครูบดีกาวิทยากล่าวว่าได้รับการประสานงานจากเจ้าที่สาธารณสุขเพื่อนำขยะติดเชื้อจากโรงพยาบาลสนามมาเผาซึ่งทางวัดก็อนุญาตไปในครั้งหนึ่งแล้ว ท่ามกลางการกลัวการติดเชื้อของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเพราะมีควันและมีฝุ่นละอองปลิวออกไปหลังจากนั้นก็นำมาเป็นครั้งที่สองจึงได้หารือกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตราดและกรรมการวัดรวมทั้งกำนันตำบลวังกระแจะว่าหากเมรุ และเชื้อและควันจะอันตรายหรือไม่ ซึ่งทุกเรื่องได้ชี้แจงจนทำให้ชาวบ้านหมดความกังวลใจแต่สุดท้ายเตาเผาเมรุได้รับความเสียหายจากการเผาครั้งที่สองซึ่งการเผาขยะติดเชื้อต้องใช้ความร้อนสูงมากกว่าจะเผามากกว่าการเผาศพและยังต้องใช้เชื้อเพลิงทั้งไม้และน้ำมันมากรวมทั้งใช้เวลานานกว่าการเผาศพกว่า3ชั่วโมง วันนี้เตาเผาเสีย ไม่สามารถเผาศพหรือขยะติดเชื้อได้ และยังไม่สามารถเผาได้อีกหนึ่งถังเพราะหากเผาจะทำให้เมรุพัง เพราะคานจะไม่สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่านี้ ซึ่งการซ่อมแซมจะต้องรื้อหลังคาปล่องและเตาทั้งหมดซึ่งของเก่าสร้างมาในปี 2532 และซ่อมแซมอีกครั้งเมื่อ ปี 3 ที่ผ่านมาครั้งนี้ จะต้องเปลี่ยนแปลงเตาเผาใหม่ และโครงสร้างใหม่ทั้งหมด ยกเว้นฐานซึ่งจะต้องใช้งบประมาณราว 1 ล้านบาท ขณะที่นายธรรมนูญกล่าวว่าการเผาขยะติดเชื้อนั้นจะประกอบด้วยขวดน้ำที่ยังมีน้ำเหลืออยู่กล่องนมหน้ากากอนามัยแพมเพิร์สและสิ่งของอื่นๆ ที่เป็นขยะเปียกต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมากกว่าการเผาศพที่ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกว่าแต่เวลาเผาจะดับและจะมีน้ำจากขวดไหลออกมาต้องใช้เชื้อเพลิงเพิ่มทำให้ต้องใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงซึ่งผลทำให้เกิดความร้อนสูงและสัมผัสได้ เพราะต้องออกมายืนห่างจากตัวเตาเผาเพราะมีความร้อนมากส่งผลให้ผนังเมรุที่รอบเตาแตกร้าวและภายในมีการชำรุดไม่สามารถใช้งานได้ต้องทำการซ่อมแซมเป็นการด่วน สำหรับขยะติดเชื้อที่ผ่านมามีการเผาแล้วและนำมาฝังกลบในหลุมข้างเมรุที่มีความลึก 1.5 เมตร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาภายหลัง และในขณะนี้ยังมีขยะติดเชื้ออีกหนึ่งถัง ยังไม่ได้เผาเนื่องจากไม่สามารถใช้เมรุได้ จึงต้องอยู่ภายในเมรุเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาสัมผัสเนื่องจากเกรงว่าจะติดเชื้อขึ้น ทั้งนี้หากประชาชนชาวตราดผู้ใจบุญสามารถบริจาคสนับสนุนการซ่อมแซมเมรุวัดสวนในสามารถบริจาคได้ที่บัญชีวัดสวนใน สามารถบริจาคได้ที่บัญชีวัดสวนใน 2 ธนาคารกรุงไทยสาขาตราดเลขที่ 206 038 8449
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกให้กับประชาชนต่อเนื่องหลังได้รับจัดสรรเพิ่มเติมโดยกระจายไปหน่วยงานฉีดวัคซีนทุกอำเภอ ในวันที่ 7 สิงหาคม 2564 จังหวัดตราดโดยสำนักงานสาธารณสุขตราดและโรงพยาบาลตราดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ต่อเนื่องโดยยังคงใช้พื้นที่อาคารศาลาประชาคมจังหวัดตราดเป็นสถานที่ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับการฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกจำนวน 2,000 โดสให้กับเป้าหมายผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไปและ 7 กลุ่มโรคเรื้อรังโดยนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ให้กำลังใจเจ้าที่ปฏิบัติงานและพบปะประชาชนที่มารอฉีดวัคซีนในขณะที่จิตอาสา 904 ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมทั้งอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนพร้อมทั้งแนะนำเรื่องข้อปฏิบัติ การสังเกตอาการหลังที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ดังกล่าวได้มีการปรับการดำเนินงานโดยมีการตั้งจุดคัดกรองและแจกบัตรคิวให้กับประชาชนบริเวณศาลาร้อยปีตราดรำลึกศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อลดความแออัดของประชาชนที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราด โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนำรถยนต์มาอำนวยความสะดวกรับประชาชนที่จำนวนไม่น้อยเป็นผู้สูงอายุระหว่างศาลาร้อยปีตราดรำลึกไปยังศาลาประชาคมจังหวัดตราด รวมทั้งมีการจัดโซนพิเศษให้กับผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์ ทั้งนี้การฉีดวัคซีนในครั้งนี้เนื่องจากจังหวัดตราดได้รับการจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติมจำนวน 6,000 โดส นอกจากการจัดสรรให้กับอำเภอเมืองตราด เพื่อดำเนินการในครั้งนี้แล้ว 2,000 โดสยังจัดสรรวัคซีนไปยังพื้นที่อำเภอต่างๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามการดำเนินการวัคซีนในเขตอำเภอเมืองตราดในวันนี้ เป็นครั้งแรกที่ดำเนินการฉีดวัคซีนในวันหยุดราชการ ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการพาผู้สูงอายุในบ้านมารับบริการฉีดวัคซีนในวันนี้